ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะที่แวะเวียนเข้ามารับชมกันนะครับเนาะ อี พี นี้ อี พี ที่สามสิบห้าแล้วนะฮะ อี พี ที่สามสิบห้าแล้วนะครับได้ของเข้ามาใหม่หนึ่งชุดนะฮะค่อนข้างดีค่อนข้างโดนเลยนะฮะของมันๆเลยฮะวันนี้นะคัดมาให้แล้วนะครับ <coughs> นะฮะสำหรับพี่ที่สนใจนะครับที่ที่สนใจจะ เช่าพระนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะทางไลน์นี้เลยฮะ ไลน์แอดนะครับผม แอด เก้าสามเจ็ดนะฮะ จี วาย ไอ ซี แอล นะครับหรือสายด่วนฮะศูนย์หกสอง เจ็ดหนึ่งห้า สามสามสามห้านะครับเนาะก็พี่ๆท่านไหนนะฮะ ชอบทักมาคุยกันได้นะฮะผ่านไลน์นี้เลยนะครับหรือสายด่วนเข้ามาได้เลยนะฮะเบอร์นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้ อ่าใต้คลิปแล้วกันเนาะนะฮะจะได้สะดวกนะครับเนาะอ่ะชิ้นแรกเลยฮะชิ้นแรกเลย นะครับวันนี้นะฮะได้ของมาไม่มากนะฮะแต่ว่าเน้นๆเลยนะฮะชิ้นแรกวันนี้ครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะฮะเหรียญหลวงพ่อพรหมครับ นะฮะนี่ฮะคมๆแบบนี้เลยครับ อ่าเห็นชัดไหมฮะ คมๆแบบนี้เลยนะครับ นะฮะพร้อมเลี่ยมเงินนะฮะพร้อมเลี่ยมเงินมาเลยนะครับเหรียญนี้นะได้มาพร้อมเลี่ยมเงินเลยนะครับ อ่าแบบนี้ฮะหลังยันสิบนะครับ อ่ะเหรียญนี้นะฮะเหรียญหลวงพ่อพรหมเหรียญนี้นะครับเอา สองพันสองร้อย แล้วกันนะฮะเหรียญนี้เปิดไว้ที่ สองพันสองร้อย นะฮะเหรียญหลวงพ่อพรหมเลี่ยมเงินนะนะครับอ่ะชิ้นแรกนะฮะไปแล้วนะครับชิ้นต่อไปครับอ่ะนี่ครับ ชิ้นนี้เป็นชิ้นเด่นของวันนี้เลยนะฮะ เป็นพระร่วงรางปืนสนิมแดงครับ ที่ผมบอกว่าเด่นวันนี้เพราะอะไรฮะนี่ครับ เห็นไหมฮะ โอ้โหสนิมแดงเก่าๆแบบแตกใหญ่ขนาดนี้นะฮะไม่ต้องหาแล้วครับโอ้โหหายากจริงๆนะฮะ สวยๆเก่าๆเลยครับ สวยๆเก่าๆเลยนะฮะสนิมแดงแตกเป็นใยนะฮะหน้าตายังติดชัดนะครับนะพระร่วงรางปืนสนิมแดงองค์นี้นะฮะ เก่าสวยๆฮะอ่านี่ฮะผมซูมให้ดูครับลงกล้องให้ดูเลย นะฮะ มันจริงนะฮะอันนี้มันจริงๆครับ มันจริงมันจัดเลยนะฮะอันนี้ขออนุญาตเปิดสูงหน่อยละกันนะฮะเปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย นะครับผมนะเปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย นะครับนะชอบอยากได้ภาพนิ่งเพิ่มเติมนะฮะทักมาคุยกันได้เนาะผมส่งให้นะฮะผมส่งให้นะฮะ นะราคาเท่าไหร่ทักมาคุยกันนะครับเนาะอ่ะชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไปครับอีกหนึ่งชิ้นฮะ เป็นพระกุเหมือนกันนะฮะชิ้นนี้เป็นพระเชียงแสนนะครับเชียงแสนปกโพนะฮะลงทองฝังกุเก่าๆมาแบบนี้เลย นะครับสนิมแดงเหมือนกันนะฮะแต่อันนี้ไม่ค่อยเห็นรอยแตกนะฮะแต่ว่าเห็นเนื้อนะครับเห็นเนื้อนะอ่านี่ฮะ สวยๆเหมือนกันครับ เลี่ยมเงินนะฮะชิ้นนี้เลี่ยมเงินมานะครับเอา สองพันสองร้อย เหมือนกันนะครับเปิดไว้ที่ สองพันสองร้อย นะฮะพระเลี่ยมเงินนะเชียงแสนปกโพนะครับเนาะอ่ะชิ้นต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อแดงฮะ นี่ครับดูความคมครับซูมให้ดูแบบนี้เลย นะฮะดูผิวครับ นี่ฮะเป็นไงครับ โอ้โหสวยจริงฮะ เราเลี่ยมเงินหนามากนะฮะชิ้นนี้เลี่ยมเงินโบราณมาหนามากๆนะฮะ งานมือโบราณเลยครับแบบนี้นะ อ่ะนี่ฮะ เปิดไว้ที่ สองพันห้าร้อย แล้วกันเนาะพี่เนาะเหรียญหลวงพ่อแดงนะฮะ สองพันห้าร้อย ครับ นะอ่ะชิ้นต่อไปครับเป็นผ้าเหรียญนะฮะเป็นผ้าเหรียญหนึ่งชิ้นครับเขาบอกว่าสายใต้นะผมไม่เป็นนะฮะผมไม่ค่อยแม่นเหรียญนะครับเนาะเหรียญ เป็นพระพุทธนะฮะเป็นเหรียญพระพุทธนะ ผมจำไม่ได้ว่าว่า ประวัติเป็นมายังไงเนาะแต่ว่าเหรียญนี้เหรียญค่อนข้างเก่านะครับดูชอบก็เอามาลงให้ดูกันนะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงนะครับพัทลุงเนาะรุ่นหนึ่งนะฮะ เขาเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะ นี่ครับแบบนี้นะฮะ อ่ะยันแบบนี้นะครับอันนี้ไม่รู้ที่จริงๆนะฮะแต่ชอบความเก่าของเหรียญเอาเก้าร้อยแล้วกันนะฮะเหรียญนี้ผมเอาเก้าร้อยนะครับเหรียญหลวงพ่อหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงนะฮะ อี พี นี้ อี พี ที่สามสิบห้าแล้วนะครับผมเนาะเพื่อทักอ่าทักมาคุยกันแล้วก็จะได้แจ้ง อี พี กันถูกนะฮะเพราะว่าผมลงพระเยอะนะครับหลายชุดนะฮะก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างเนาะอ่ะชิ้นต่อไปครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินฮะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเหรียญกลมนะฮะ เป็นเหรียญกลมนะครับเก่าๆแบบนี้เลยบ้านๆเก่าๆแบบนี้นะฮะ อ่ะนี่ครับเขาบอกเจ้าของบอกหลวงพ่อเงินผมก็หลวงพ่อเงินตามนะพี่เนาะอ่ะเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน แล้วกันนะฮะเหรียญนี้เปิดไว้ที่ หนึ่งพัน นะครับเนาะอ่ะไปต่อฮะ เทวรูปบ้างครับ เทวรูปฮะดอกบวบนะครับนี่ฮะเก่าๆแบบนี้ครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นเทวรูปนะฮะรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ นะเก่าๆแบบนี้นะฮะ นี่ครับสวยไหมฮะ นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยเปิดไว้ที่พันสามแล้วกันนะฮะพระเทวรูปนะฮะเทวรูปไม่ทราบปางเขาเรียกปางอะไรเนาะได้มาแบบนี้ขายแบบนี้แล้วกันนะครับ อ่ะนี่นะฮะพันสามนะผมไปต่อเลยนะครับผมนะผมไปต่อเลยนะครับนะอ่ะชิ้นต่อไปครับ พระอู่ทองนะฮะพระอู่ทองบัวสองชั้นนะครับเนื้อชินเงินนะฮะนี่ครับเก่าๆระเบิดระเบิดฮะ นี่ฮะเก่าจริงนะครับระเบิดด้วยนะฮะ เนื้อชินเงินนะครับ อ่าแบบนี้นะฮะมีร่องรอยความเก่าให้เห็นนะฮะเป็นพระอู่ทองนะครับพระอู่ทองบัวสองชั้นนะครับชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่พันสองแล้วกันนะฮะพันสองร้อยบาทนะครับเนาะอ่ะไปต่อครับไปต่อเลยนะครับนะอ่ะเหรียญหล่อ อีกหนึ่งเหรียญครับเป็นเหรียญหล่ออาจารย์เปื่องหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นน่าจะเป็นอาจารย์เปื่องนะฮะ อ่ะนี่ครับดูความเก่าฮะ หล่อโบราณอาจารย์เปลืองนะครับเหรียญนี้นะฮะ ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะฮะเปิดไปที่เก้าร้อยพอนะครับเอาเก้าร้อยบาทนะฮะ อ่ะไปต่อเลยนะครับ ชิ้นต่อไปครับอ่านี่ฮะพระร่วงนะครับอันนี้ผมไม่เยอะไม่แน่ใจกุนะฮะเป็นสนิมแดงเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจกุนะฮะนี่ครับ แต่ว่าชอบความเก่านะฮะเก่าจริงนะฮะเก่าจริงเก่าจัดไม่ยัดที่นะครับ อ่าชิ้นนี้นะฮะเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน แล้วกันเนาะเผื่อมีพี่เนี่ยท่านไหนสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับเนาะพระร่วงไม่ทราบกุนะฮะอันนี้ไม่ทราบกุจริงๆนะครับอ่ะไปต่อเลยนะครับไปต่อเลยนะฮะ เหรียญนะครับผมนะเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะฮะวันนี้ได้เหรียญมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับนี่ฮะดูความคมของเหรียญครับ เป็นไงครับเห็นเม็ดตาไหมฮะ คมแบบเม็ดตามองตามเลยครับ นี่ฮะดูพื้นเหรียญนะครับ อ่าคมคมแบบนี้เลยนะครับคมคมแบบนี้เลยหลวงปู่โต๊ะนะฮะสองห้าหนึ่งหนึ่งเนาะขออนุญาตเปิดไปที่พันห้าแล้วกันนะพี่นะพันห้าร้อยบาทนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะไม่เป็นเหรียญไม่แม่นนะครับเนาะอ่ะเปิดไว้ที่พันห้าแล้วกันนะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นพระเหรียญเหมือนกันนะฮะหลวงปู่ดูนะครับเหรียญหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะฮะนี่ฮะใช่ไหมผมจำชื่อถูกไหมฮะ อ่ะเป็นพ่อค้าเนาะพี่เนาะ <laughs> บางทีก็จำไม่ผิดถูกๆนะครับเหรียญหลวงปู่ดูนะฮะเป็นเหรียญกลมนะครับเป็นเหรียญกลมนะผมจำปีไม่ได้ว่าออกปีอะไรสามหนึ่งหรือเปล่านะฮะ นะอ่ะเหรียญนี้นะฮะ เหรียญนี้นะครับขออนุญาตเปิดเลยนะฮะเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วกันนะครับ เนาะอ่ะนี่ฮะ ใช่ไหมฮะใช่เหรียญปู่ดูหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่เนาะนะครับอ่ะไปต่อเลยนะครับไปต่อเลยนะฮะอีกหนึ่งชิ้นครับ พระสมเด็จขุดสะหรือเปล่าเขาเรียกกันอย่างนี้ป่ะฮะองค์นี้เก่านะฮะ เก่าๆมันมันครับดูคราบฮะ พิมพ์ขุดสะเล็กนะฮะขุดสะเล็กหลวงปู่เผือกนะครับ อ่ะกล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว อ่ะนี่ฮะมาแล้วนะครับเนาะหลวงปู่เผือกนะครับอ่าหลวงปู่เผือกขุดสะเล็กนะฮะชิ้นนี้เปิดไปที่ หนึ่งพัน แล้วกันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะฮะอยากได้ภาพนิ่งภาพเพิ่มเติมนะครับคุยกันได้นะพี่เนาะนะอ่ะชิ้นต่อไปครับ หลวงพ่อเงินอีกแล้วนะฮะแต่อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะฮะพิมพ์คอแอลนะครับนี่ฮะ เห็นความคมไหมครับนี่ฮะเส้นซ้อนในหูนะฮะ คือคมจริงฮะเหรียญอ่ารูปหล่ออันนี้คมจริงนะครับคมจริงๆคมจัดๆเลย นะฮะหน้าตาจมูกโหสวยฮะ เห็นเส้นข้างหูไหมฮะเป็นไงฮะ อ่ะชิ้นนี้เปิดเลยแล้วกันนะฮะเปิดไว้ที่ พันเจ็ดแล้วกันนะฮะเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับกิ่งลั่นมากฮะ กิ่งอย่างลั่นเลยนะครับเนาะ อ่ะชิ้นนี้นะ ไปต่อเลยนะครับใกล้จะหมดแล้วนะฮะ <coughs> ต่อไปครับเหรียญเจ้าสัวสองนะฮะเหรียญเจ้าสัวสองนะครับนี่ฮะ เห็นโค้ดไหมครับ อ่ะนี่ฮะซูมให้ดูโค้ดนิดนึง นะครับ อ่านี่ฮะ โค้ดภาษาจีนนะครับเหรียญเจ้าสัวสองนะฮะ เหรียญนี้เอาพันห้าแล้วกันนะพี่เนาะเหรียญนี้เอาพันห้านะครับ ชอบความเก่าก็จัดกันฮะ เหรียญสวยนะฮะเหรียญสวยมากเลยนะครับคมมากเหรียญเจ้าสัวสองเหรียญนี้คมมาก นะครับอ๋อผมเปิดไปที่พันห้าแล้วกันเนาะ อ่ะไปต่อนะครับไปต่อนะใกล้จะจบแล้วนะฮะ อ่ะนี่ครับ หลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะฮะองค์นี้ได้ชาวบ้านมาครับค่อนข้าง ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะฮะได้มาค่อนข้างหนักจำเป็นต้องเปิดหนักนะพี่เนาะอ่าจำเป็นต้องเปิดหนักหน่อยนะครับก็ได้มาหลักพันนะฮะก็ขายหลักพันนี่แหละครับนะอ่าดูความสวยงามก่อนดีกว่าเนาะนี่ฮะผิวแบบว่าน้ำทองวิ่งวิ่งครับ ดูความแห้งของผิวครับนี่ฮะ เดิมๆเลยนะครับองค์นี้เดิมๆเลยได้มาแบบนี้เลยนะฮะ ผมขออนุญาตเปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย แล้วกันนะพี่เนาะ สามพันห้าร้อย นะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะชอบสะดุดตาใครก็ทักมาจัดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งภาพนิ่งให้เนาะโอเคนะครับผมนะไปต่อฮะใกล้จะจบแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปครับ นี่ฮะแร่บางไผ่ครับหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะฮะแร่บางไผ่นะครับ แร่บางไผ่สวยๆฮะ นี่ครับหลังยันสวยๆเซียนขึ้นๆครับ นี่ฮะ นี่ครับผมนะสวยไหมพี่สวยนะชอบจัดนะฮะเอาพันห้านะพี่นะชอบจัดเลยนะครับเนาะอ่ะไปต่อครับก็จะจบละเหลือสามออนนะฮะอ่ะอีกหนึ่งชิ้นครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะฮะองค์นี้เป็นเลี่ยมวินเทจนะฮะเป็นเลี่ยมวินเทจมาแบบนี้เลยได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้นะฮะ อ่าไม่ทุบไม่แกะไม่เกาอะไรทั้งนั้นครับ โอ้ยล่วงละ อ่ะนี่ฮะ อ่า เก่าๆแบบนี้นะครับมองไม่ชัดก็เดี๋ยวทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะขอภาพนิ่งได้เนาะ เอาเอาชิ้นนี้เอาพันสองแล้วกันนะชิ้นนี้เอาพันสองนะครับเหรียญจอบเลี่ยมวินเทจนะฮะ อี พี สามสิบห้านะครับผมนะทักมาแล้วบอกกันด้วยนะครับจะได้หาของให้ถูกชิ้นนะฮะเหรียญต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะฮะเหรียญหลวงพ่อคูณรับเสด็จปีสามหกนะครับ อ่ะไม่ใช่รับเสด็จอันนี้เป็นเจริญพรล่างนะฮะเจริญพรล่างปีสามหกนะครับ นี่ฮะดูโค้ดครับ ผมส่องให้ดูโค้ดอย่างนี้เลยนะฮะ ดูชอบค่อยจัดนะพี่นะนี่ฮะ อ่าแบบนี้ครับ สวยๆฮะ เอาพันสองพี่นะ สวยๆแบบนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เนาะอ่ะไปต่อครับชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะเป็นประกายมาก น่าจะเป็นเพราะองค์นี้แหละฮะไฟไม่จับ สักองค์เลยนะครับ วันนี้เนาะอ่านี่ฮะเป็นพระหล่อนะครับ เป็นพระหล่อนะ ซึ่งผมไม่ทราบว่าใครสร้างสร้างปีไหนยังไงนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าชอบของสวยงามนะฮะเป็นพระสีทองนะครับ ก็เป็นพระทรงพระห่มคลุมเนาะห่มคลุมนะฮะแล้วก็ข้างหลังมีตอกว่าสร้างถวายกรมวังนะฮะ อ่าแบบนี้นะครับ สวยๆเหมือนกันฮะเอาพันสองนะพี่นะเอาพันสองนะครับ สามารถทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะฮะชอบองค์ไหนชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกัน วันนี้ครบแล้วนะฮะจบแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมนะฮะแอดไลน์เข้ามาได้นะผมนะแอดเก้าสามเจ็ดนะครับ จี วาย ไอ ซี แอล นะฮะหรือโทรเข้ามาได้ครับผมที่เบอร์ศูนย์หกสองนะครับเจ็ดหนึ่งห้าสามสามสามห้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ทุกท่านมากนะฮะที่รับชมกันจนจบเลยนะครับเนาะก็กราบสวัสดีครับ